สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็จะพาเขามาเบิ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแปลงที่ ปลูก มันปีใดปีใดก็เน่าครับพี่น้อง นะครับปลูกมัน อ่า มาหลายๆปีนะครับ ปลูกไว้ซั่วสิถอนออกเน่าออกเน่าเกือบเบิดแปลงนะครับผม เนี่ย คือแปลงนี้นะครับ ปกติเนี่ยถ้าปลูกในช่วง กุมภามีนาเมษาในช่วงสามเดือนนี้เนาะครับช่วงต้นฝนเนี่ย แล้วบาดมาถอนออกช่วง อ่า มกรากุมภา นะครับมกรากุมภามีนาเนี่ยช่วงปลายฝนหรือว่าช่วงต้นฝนอีกรอบหนึ่งนะครับว่าง่ายๆว่าปลูกปีหนึ่ง นะครับแปลงนี่ไร่สองงาน เต็มที่ได้หลายสุดนะครับ จงไว้นะ ได้สามตัน ไร่สองงานได้ครับพี่น้องได้สามตัน อ่ะบืนใส่สามตันนะครับ ทุกปีทุกปีนะครับ แต่ว่านะครับ เปลี่ยนการเฮ็ดใหม่เปลี่ยนการเฮ็ดใหม่ปลูก สองครั้ง นะครับ ปลูกสองครั้งต่อปี แล้วผลผลิตรู้สึกว่านะครับมันได้ผล รู้สึกว่าได้นะครับ อ่า ถอนออก เที่ยวหนึ่งนี่นะครับได้อยู่ประมาณห้าหกตันนะครับห้าหกตันนะครับบ่ขาด ห้าหกตันนี่บ่ขาดแล้วก็บ่เน่าครับพี่น้อง ในช่วงจังหวะที่เฮาปลูกปลูกมันเนี่ยเฮาสังเกตเบิ่งนะครับ ถ้าเฮาปล่อยไปนี่ปีหนึ่งนี่ไร่สองงานนี่ ไร่สองงานเนี่ยได้แค่สามตันเนี่ยมันบ่ได้คุ้มเลยนะครับพี่น้อง บ่ได้ฮอดค่าไถคืน อ่า บ่ได้ฮอดค่าแรงงานที่ อ่า จ้างเพิ่นมาซอยเก็บ ซอยถอน เก็บขึ้นรถ เฉลี่ยแล้วบ่ได้เลยนะครับ ถือว่าถิ่มไปเลยก็เลยเปลี่ยนการเฮ็ดแบบใหม่นะครับปลูกเป็นสองเที่ยครับพี่น้อง หกเดือนนะครับ หกเดือนเอาออกเลย มาที่นี่เฉลี่ยแล้วนะครับทุกหกเดือนเอาออกนี่ได้สิบสองตัน สิบเอ็ด สิบสองตันครับพี่น้อง จากไร่สองงานได้แค่ปีละสามตัน เนี่ยครับ ก็เลยเปลี่ยนแปลงวิธีการเฮ็ดแบบใหม่นะครับ เฮ็ดแบบใหม่ จะครบกำหนดถอนอีกในช่วง เดือนมีนานี่นะครับจะอ่าจะครบหกเดือนนะครับตัวนี้ปลูกย้อนไว้นี่เดือน ต้นเดือนตุลานะครับไล่ๆเบิ่งแล้วก็อยู่ประมาณอ่าเดือนหน้านี่นะครับ เดือนหน้านี่ก็อยู่ ครบหกเดือนนะครับจะถอนออก นะครับ เพราะว่า อ่าร้านมันเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้นะครับเพิ่นก็ซื้ออยู่ตลอดเบิดปีนั่นแหละนะครับอ่าซื้อไปตลอดเบิดปีนะครับในช่วง มีนาเมษาก็เป็นช่วงที่ มันนานะครับกำลังจะออกอีกนะครับรอบหนึ่ง นะครับผู้ใดที่เคยหรือผู้ใดที่ปลูกมันนาหรือเคยปลูกมันนานี่ก็ช่วงนั้นแหละครับเตรียมเอาออก เพราะว่ามันก็เป็นช่วงที่ เฮาสิเก็บเกี่ยวนะครับหรือว่าเฮาสิปลูกอ่าเก็บเกี่ยวออกจากนาเฮาแล้วก็จะปลูกข้าวปลูกน้ำนะครับ ก็สิคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับ แก้ปัญหามันเน่าเป็นหยังจะปลูกสองเที่ยคือมันมันเน่านะครับปล่อยไว้ปีหนึ่งคือปลูกเดือนมีนาเมษาเนี่ย ว่ามาเก็บเกี่ยวผลผลิตกับมีนาเมษาคือกันแต่ว่าซัวเพิ่นสิได้มาเก็บนะครับฝนตกลงมา มันเฮาหัวงามๆนะครับ ก็เน่าเบิดนะครับ เน่าเบิด เฉลี่ยแล้วนะครับแปลงนี้ก็เลยเฮ็ดแบบใหม่ เฮ็ดแบบใหม่ปลูกมันสองเที่ยไปเลย ปลูกปีแรกนะครับปลูกปีแรก ก็ยังย่านอยู่เพิ่นว่าปลูก เป็นช่วงคล้ายๆว่าเป็นช่วงเดือนสิบเอ็ดเนาะผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เพิ่นเพิ่นว่าหัวมันสิบ่ดกเพิ่นว่า อ่า เฮาเฮ็ดจั่งใดหัวมันมันจะสิดกก็หัวดกคือเก่าครับพี่น้องอ่าหัวดกคือเก่าเพราะว่าเฮาแช่น้ำยาเร่งรากแน่แช่น้ำปุ๋ยเขียวแน่นะครับอ่าเร่งการเจริญเติบโตฉีดปุ๋ยฉีดอ่าหยังให้เพิ่น ก็ปกติธรรมดาครับพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าคือผู้เฒ่าเนาะเพิ่นเว้าเคยเว้าจั่งใดก็อ่าความคิดก็เป็นแบบเก่าๆนะครับแบบเก่าเพิ่นนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าคือ ยุคใหม่เฮ็ดแบบใหม่คิดแบบใหม่นะครับหัวใหญ่หัวดกคือกันนะครับอ่า หัวใหญ่หัวดกคือกัน เนี่ยครับสังเกตเบิ่งห้าเดือน นะครับห้าเดือนเนี่ยแตกออกนะครับต้นบ่ใหญ่นะครับต้นบ่ใหญ่แต่ว่าหัวนี่อ่าดกนะครับใหญ่ เนี่ยครับ ดินมันจะแข็งแน่ช่วงนี้เดี๋ยวงัดให้เบิ่งนะครับ ก็พอได้อยู่ครับ ก็มีหัวอยู่แต่ว่ามันอยากเสียบอ่ามันจะแข็งดินจะแข็งนะครับดินจะแข็งมันงัดบ่ค่อยออกปานใดนะครับเนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับแตกออกนะครับแตกออกล่ามหากันเบิดนะครับ ครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผู้ใดมันเน่านะครับให้ปลูกคือผมบอกเด้อครับพี่น้องเด้อให้ปลูกคือผมบอก นะครับ อ่าถอนออกแล้วอย่าไปปล่อยถิ่มเด้บางคนนี่ปลูกไปสิบไร่แต่ว่าเน่าเนี่ยหา สี่ไร่หาไร่เลยนะครับเกิดความเสียหายหลาย มองใดที่มันเน่านะครับ แยกออกไว้ปลูกแล้วก็ถอนออกมองใดที่ดินเขาดี ถอนปกติเขาก็ปลูกไปเลยนะครับปลูกไปถอนเป็นมันปีไปตัวใดที่ มองที่มันหึ่ม มันเน่านะครับให้ปลูกเป็นสอง สองเทียนะครับช่วงต้นฝนนี่นะครับ กุมภามีนานี่ฝนตกลงมารอบแรกนี่ให้ไถปลูกนะครับ ในช่วงกลางๆปี นะครับ สิงหา ช่วงสิงหาเนี่ยเขาก็สามารถถอนออกได้แล้วนะครับผม อ่ามันจะอยู่ประมาณ ห้าหกเดือนนะครับในช่วงที่ฝนกำลังเล็งลงมานะครับเขาก็สามารถถอนขายได้นะครับ แล้วก็ปลูกย้อนไว้ในช่วงนั้นดินเฮามันก็ยังอ่า มีความชื้นนะครับ และก็เกิดดีพร้อม นะครับ อย่าปล่อยไป ให้ปลูกเป็นคล้ายๆว่าปลูกสองเทีย นะครับผลผลิตเฮาเนี่ย ได้หลายแน่นอนครับได้หลายกว่าเก่าแน่นอน ลองเฮ็ดเบิ่งคือผมบอกเด้อครับลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเพราะว่าแปลงนี้เฮ็ดแล้วได้ผลดีนะครับ อ่าสิบเอ็ดไร่อ่า หนึ่งไร่สองงานได้สิบเอ็ด สิบสองตัน นะครับได้สิบเอ็ด สิบสองตันพี่น้องคือเอาบวกเอาว่าราคามันอยู่ตามร้านทั่วไปเนาะที่ผมขายอยู่ฝั่งทางนี้นะครับอ่าทางอีสานใต้นี่ สามบาทสี่สิบตังค์สามบาทสี่สิบ สิบตันกับสามหมื่นกว่านะครับผมอ่าสามหมื่นสี่พัน นะครับไร่หนึ่งเนี่ยครับไร่สองงานเนี่ยปกติได้แค่สองสามตันนะครับ อ่า ได้แค่อ่าสองสามตัน มันขึ้นเป็นเท่าโตนะครับมันขึ้นเป็นเท่าโตเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องเฮ็ดวิธีนี้นะครับแก้ปัญหาวิธีนี้นะครับอ่าผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งคลิป นะครับมีปัญหาเลี้ยงมันเน่าเฮ็ดคือผมเว้าเฮ็ดคือผมบอกนะครับ อ่าได้ผลดี เพราะว่าห้าหกเดือนนี่ก็ หัวมันเฮาใหญ่แล้วเฮาฉีดบำรุงดูๆนะครับ อ่าฉีดฮอร์โมนฉีดปุ๋ยน้ำนะครับบำรุงดูๆเฮ็ดให้หัวใหญ่หัวดกหัวยาวนะครับน้ำหนักดีคือกันนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูง นะครับผมครับคลิปนี้ก็ไม่แนะนำพี่น้อง อ่าผู้ใดมีปัญหามันเน่านะครับให้เบิ่งคลิปนี้คือผมบอกแหละครับปลูกเป็นสองเทียเอาต่อปีนะครับสามารถอ่าเอาออกขายได้นะครับแล้วกับผลผลิตเฮาได้สูงพร้อมนะครับ บอกง่ายๆว่า เฮาได้สองเทียนะครับคุ้มเลยนะครับไร่หนึ่งบ่ต่ำกว่าห้าตันครับพี่น้อง ไร่หนึ่งบ่ต่ำกว่าห้าตันนะครับได้แน่นอนนะครับแต่ว่าเฮาต้องใส่ปุ๋ยนะครับอยากได้ไร่ละห้าตันเฮาต้องใส่ปุ๋ยนะครับดูแล น้ำร่องอย่าให้มีหญ้านะครับ อย่าให้มีหญ้า เพราะว่าหญ้านี่สิมาแย่ง กินปุ๋ยนะครับเฮ็ดให้มันมันล่างนะครับมันบ่ใหญ่นะครับในช่วงต้นฝนที่เฮาปลูกนะครับมันจะงามกว่านี้อยู่นะครับนี่เป็นช่วงปลายฝนนะครับมัน อ่ามันประจบกับ แล้งยาวนะครับ สองสาม เดือน ช่วงหลังนะครับ อ่าสองสามเดือนแรกนะครับการเจริญเติบโตดีนะครับเพราะว่าปลูกไปแล้วนะ อ่า ฝนมันตกลงมาอยู่นะครับแต่ว่าช่วงสามเดือนที่ได้ถอนนี่นะครับอ่ามันก็อยากแรงในจักหน่อยก็เป็นปกติธรรมดาของอ่า ภัยธรรมชาตินะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ ฝนฟ้าอากาศน้ำนะครับอ่ามีน้ำมีปุ๋ยมันงามแน่นอนนะครับผลผลิตสูงนะครับแต่ว่าถ้าน้ำหลายเกินไปก็เฮ็ดให้หัวมันมันเน่านะครับเฮาเฮ็ดจังใดเฮาต้องถอนออกก่อนหัวมันจะเน่าเบิดนะครับผมอ่า ช่วงห้าหกเดือนบางคนก็สงสัยว่าห้าหกเดือนนี่หัวมันสิใหญ่ประมาณใดนะครับอ่าบ่ต่ำกว่าขวด เอ็ม ร้อยนะครับประมาณขวด เอ็ม ร้อยก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องนะครับอ่าตัวนี้เป็นพันธุ์อีเหลียงน้อยนะครับพันธุ์บอมแบมนะครับเพิ่นอยากดอไว้แน่นะครับหาสายพันธุ์นี้มาปลูกเป็นสองเที่ยเอานะครับพี่น้องอ่าผลผลิตเขาจะได้สูงๆนะครับเขาก็สิได้ถอนขายได้อ่าให้มันได้ราคานะครับ ตัวนี้ก็มาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา มันเน่าในแปลงมัน ปลูกสุปีสุปีก็เน่าสุปีนะครับบางคนปลูกเป็นสิบไร่นะครับเน่าเบิดนะครับผลผลิตเฮาตกต่ำนะครับทั้งๆที่ มันน่าจะได้หลายกว่านั้นนะครับ แต่ว่าบาทนี้เฮ็ดเป็นสองวิธีคือผมบอกเนี่ยแหละครับปลูกสองช่วงเลยนะครับอ่ะ ตัวใดที่นะครับตัวใดที่เพิ่น อ่าบ่เน่านะครับให้ปลูกเป็นมันปีไปแต่ถ้ามองใดที่เน่าน้ำหึ่มนะครับน้ำระบายออกบ่ดีนะครับให้ปลูกเป็นสองเทียเอานะครับได้ผลดีครับพี่น้องแปลงนี้นะครับไร่สองงานนะครับ อ่า อีพ่ออีแม่เพิ่นปลูก เพิ่นปลูกสุปีสุปีก็จมให้ฟังสุปีโอ้ยมันเน่ามันเน่าถ้ามันบ่เน่าขี้ไข่อยู่เพิ่นว่านะครับปลูกสุปีได้ไร่ละสามตันอ่า ไร่สองงานได้สามตัน ก็ปลูกอยู่หันละครับพี่น้องบ่กล้าปลูก ตัดสินใจนะครับก็เลยปลูกให้ ถอนออกแล้วก็ปลูกให้ใหม่ ถอนขายนะครับเฮ็ดมานี่สองปีกว่าเออสองปีแล้วจะเข้าสามปีได้ผลดีครับพี่น้อง ได้ผลดี ไร่ละห้าตันกว่านะครับ ได้อยู่นี่เนี่ยห้าห้าหกตันนะครับอ่าไร่สองงานได้ห้าหกตันยิ้มครับบาทนี้นะครับยิ้ม อ่าเพิ่นบ่กล้าเฮ็ดเพิ่นว่าปลูกมันเดือนสิบเอ็ดหัวมันบ่ดกแล้วว่านะครับปลูกให้แซ่ให้แซ่ลำมันให้นะครับ ได้ผลดีบาทนี้ยามไปเลยนะครับก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องเฮ็ดให้เพิ่นยิ้มให้อ่าเพิ่นยิ้มได้นะครับอ่า พ่อแม่เพิ่นก็ คิดแบบเก่าๆเนาะเพิ่นก็ อ่าเคยปลูกจังไดเพิ่นก็เฮ็ดจังซั่นนะครับก็นี่ก็ เฮ็ดให้เพิ่นนะครับเปลี่ยนแปลงให้เพิ่น ปีนึงก็ตกอยู่สิบ สิบเอ็ด สิบสองตันครับพี่น้องก็ถือว่าโอเคครับ ได้เพิ่มขึ้นจากแค่ไร่สองงานเนี่ยนะครับได้ ปกติได้แค่สามตัน นะครับสามตัน เพราะว่ามันเน่าเบิดนะครับบาทที่นี่ได้สิบเอ็ด สิบสองตันก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับพี่น้อง อ่าเพราะว่าเป็นมันมันมันเน่ามันหึ่มหลายก็เฮาต้องเฮ็ดหาวิธีเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาได้หลายนะครับบอกง่ายๆปลูกให้มันได้เงินหลายๆล่ะครับพี่น้องนะครับเฮ็ดจังไดให้มันได้เงินหลายๆนะครับให้หัวมันเฮาได้หลายผลผลิตก็ได้หลายเอาไปขายก็ได้เงินหลายนะครับครับผมคลิปนี้ก็มาแนะนำพี่น้องแบบนี้นะครับมันเน่าแก้ปัญหาแบบนี้ครับอ่าเฮ็ดจังไดก็ ปลูกเป็นสองเทียเอาครับขายได้สองเทีย นะครับผลผลิตก็สูงพร้อมนะครับอายุมันหาหกเดือนขายได้ถือเฉลี่ยถือปีหนึ่งได้ไร่ละสามหมื่นกว่าก็ถือว่าโอเคครับบวกกับราคามันที่สูงขึ้นครับผมคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ